มาเล่นจ้ำจี้เอาแบมือออกมา จ้ำจี้มะเขือเปาะเอามือออกมาแบมือออกมาลูกแบมือออกมา มาเอาแบออกมาเอาจ้ำจี้มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดอ่ะเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้ ฮะฮะเอาไหมอ่ะจ้ำจี้เอามือเอาแบมือออกมาลูกแบมือออกมาแบมือออกมาอีหลาแบมืออ่ะจ้ำจี้มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง วู้ มาหอมผักหอมผักหอมผัก หอมผัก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  มาจ้ำจี้มะเขือเปาะเอามา อย่าจ้ำจี้ยายจ้ำจี้มะเขือเปาะ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่อง เอาเยี่ยมเยี่ยมมองมอง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้ เอามาเอามาเอาจ้ำจี้เอามือออกมาจ้ำจี้มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนขัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง วู้ อะ อะไรอ่ะลูกจะไปกับตาเหรอเอาใหม่เอาใหม่จ้ำจี้เอาแมงมุมขยุ่มหลังคาก่อนแมงมุมละขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น ไหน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 หมากัดกระพุ้งก้นทำไงหมากัดก้น <laughs> กระพุ้งก้น <laughs> กระพุ้ง ก้นเอามา แมงมุมละขยเอาจับมือยายแมงมุมละขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น เก่งจังเลยเอามาแมงมุมละขยุ่ม บักลามาจับมือยาย แมงมุมละขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้ง กระพุ้ง กระพุ้ง ก้น เย้ ก้น อ่ะแมงมุมอ่ะแมงมุมอีกแมงมุมอีกรอบนึงลูก แมงมุมละขยุ่มหลังคาแมวกินปลาม้ากัดกระพุ้ง กระพุ้งอะไรเอ่ย หมากัดกระพุ้งอะไรเอ่ยกระพุ้งก้นนี่ไงก้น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  ก้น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  เอากระพุ้งก้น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  ก้นก้นแมวแมวแมว หนาวเอาร้องเพลงก่อนหนาวหนาวหนาว <laughs> เอาใหม่